พ่อกบกับภารกิจอ๊บอ๊บมาเป็นคุณพ่อตัวอย่างให้ลูกๆได้ภาคภูมิใจพ่อฉันกล้าหาญที่สุดเลยนั่นพ่อฉันนั่นพ่อฉันที่หนองน้ำเล็กๆแห่งหนึ่งมีครอบครัวกบอาศัยอยู่ขณะที่ลูกกบกำลังว่ายน้ำเล่นอย่างสนุกสนานทันใดนั้นเหยี่ยวตัวหนึ่งบินโฉบลงมาจับแม่กบหายขึ้นไปบนฟ้าแม่แม่ถูกเหยี่ยวจับไปพ่อจ๋าแม่ถูกเหยี่ยวจับไป อ๊บอ๊บไปช่วยแม่กันพ่อกบไม่รอช้าบอกลูกทุกตัวว่าเราจะไปช่วยแม่กันอ๊บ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 ไปเลยไปกันพวกเราลูกกบขานรับพร้อมกันพ่อกบและลูกกบกระโดดตามกันเป็นฝูงใหญ่มีอบจิ๋วน้องเล็กอยู่ตรงกลางไม่นานก็มาถึงทุ่งหญ้าทางที่เหยี่ยวบินหายไปมีแมวป่าจอมซนกำลังวิ่งเล่นอยู่ทำอย่างไรดีล่ะจึงจะผ่านไปได้พ่อกบคิดอ๊บอ๊บหยุดอ๊บอ๊บหยุดพ่อกบร้องบอกลูกๆพวกเราต่อตัวกันแล้วร้องโบรโบรอ๊บอ๊บโบรโบรอ๊บอ๊บเสียงร้องโบรโบรอ๊บอ๊บทำเอาเจ้าแมวป่าตกใจคิดว่าเป็นหมาป่าจึงวิ่งหนีไปพ่อกบและลูกๆเดินทางมาจนถึงแนวป่าที่มีต้นไม้หนาแน่นอ๊บอ๊บหยุดอ๊บอ๊บหยุดพ่อกบเห็นงูห้อยหัวลงมาจากต้นไม้จึงรีบกระโดดออกไปให้งูไล่ฉกกระโดดซ้ายทีกระโดดขวาทีงูก็ฉกขวาทีฉกซ้ายทีฉกไปฉกมาจนตัวพันกันยุ่งติดกับต้นไม้ฝูงกบพ่อลูกเดินทางต่อมาจนพบกับฝูงวัวป่าอพยพที่กำลังวิ่งตะบึงขวางทางไปอ๊บอ๊บหยุดอ๊บอ๊บหยุดพ่อกบบอกให้ลูกๆกระโดดตามเสียงร้องที่ไม่ตรงกับจังหวะก้าวของฝูงวัวป่าเพื่อไม่ให้ถูกเหยียบอบกระโดดอ๊บอ๊บกระโดดอบกระโดดอ๊บอ๊บกระโดดพ่อกบพ่อผู้เก่งและกล้าหาญแม้จะเป็นกบตัวเล็กแต่พ่อกบก็กล้าหาญกล้าสู้เพื่อครอบครัวความกล้าเป็นองค์ประกอบหนึ่งของคนที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตการกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจกล้าแสดงออกรวมถึงกล้ารับผิดชอบล้วนเป็นสิ่งที่พ่อแม่ควรปลูกฝังลูกไว้ตั้งแต่วัยเยาว์เพราะเมื่อโตขึ้นลูกจะต้องพึ่งพาตนเองได้มีความรับผิดชอบต่อตัวเองและสังคมสามารถปรับตัวหรือรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้ที่สำคัญอย่าทำให้ลูกรู้สึกต่ำต้อยด้อยค่าเช่นตัวเล็กตัวอ้วนผิวคล้ำฟันเหยินสิ่งเหล่านี้จะเป็นเหมือนตะกอนกัดกร่อนจิตใจเด็กพ่อแม่จึงควรสร้างความเชื่อมั่นในตัวลูกให้ได้ก่อนลูกจะซึมซับความรู้สึกนี้ถ่ายทอดออกมาเป็นพลังบวกกล้าคิดกล้าทำกล้าหาญที่จะเผชิญอุปสรรคต่างๆและทำอะไรๆได้อย่างไม่แพ้ใครในโลก